โอเค เออ โปรโมท Discord จะตายอีก กูเหลือจะเชื่อเลย ลำม่วงมันก็ไม่ต่างกันหรอกน้องทุกที่อ่ะ
เดี๋ยวหน้าไฟเหมือนเดิมนะน้องขอแล้วนะบอสเก็บปะ
ตามนั้น มันใกล้แล้วล่ะ มันจัดรถกันละ เอ๊ะมากรุ๊ปกันดีๆดิด้านหลังหรืออะไรอ่ะ มากรุ๊ปกันดีๆดิตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งเอาให้รู้เรื่องดิ ขึ้นมาดิ เอาให้มันดีๆดิ เอา
มึงรออุ้มมึงต้องอุ้มจริงๆนะเว้ยแบบอุ้มศพมันศพเราเอาหมดอะไม่
เออ อย่าลืมนะสามตัวสามตัวปริศนาที่พี่บอกไม่ต้องรีบรีบตีหรืออะไรมิไออะไรพวกเนี้ยทำตามตำแหน่งด้วยนะเว้ย ขายดิส
จะไม่เสียเปรียบอะถ้า
ขายดิส
เพื่อนเราเรา
มึงบ้าปะเนี่ย ขายดิสอะไรของมันวะ
ต้องเลือกนะไม่ต้องเลือกนะไม่ใช่แบบเอ้ยจะเอาศพแต่เอาศพเพื่อนอะคือหยิบได้ก็ต้องเอาก่อนอะ ตัวมึงมึงเลือกศพอีก
มันมันติดเว้ยผมไม่ชอบโดนเพื่อนผมก่อนไอ้เหี้ย ได้ได้
มาทายผลบอลกันดีกว่า ไอ้ที่ฝั่งนั้นมันไม่เติม point ให้เพื่อนไว้ไอ้สัตว์ช้าชิบหาย
มาแล้วมาแล้วลงแล้ว
เออ
ลงแล้วนะลงแล้วนะใคร
มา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 
มามามาขอเทหน่อย
ขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อย
กดบอลพร้อมกันดิกดบอลพร้อมกันดิโหลพร้อมนะพร้อมนะโอเคโอเค
ดันมาก่อนดันมาก่อนไปมาดัน
ตำแหน่งเดิมนะตำแหน่งเดิม
ให้มันมาเลยให้มันดันมานะให้มันมาเลย
มาเลยเราไกลรถมากให้มันไกลรถบ้าง
เออ
ใจเย็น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 
ไม่ต้องดันไปฮัลโหลด้านหน้ารอรอรับเลยโอเคปะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดันไปอ่ะไม่ต้องดันไปให้มันดันมาให้มันดันมาใกล้ๆแล้วค่อย
ใจเย็นเลยใจเย็น
เฮ้ยไอ้เหี้ยห้าร้อยโลมึง
ถอดหน้ากากแล้วพี่อยากกันผมก็ได้แล้วเดี๋ยวผมวิ่งกลับให้ถ้ามันมา
เออ ไม่เป็นไรภาพไม่ตรงช่างช่างแม่ง ให้มันมาเลยให้มันมาเลย ขี้ขวาอย่าหลุดนะขี้ขวาอย่าหลุด
กลางอ่ะรอรอซ้อนเพื่อนดีๆนะเว้ยดึงเพื่อน
ได้ได้ได้พี่รอรอให้ รอดึงให้ มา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 เรียกมูดนะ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 มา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 
เมมนะเว้ยเมมนะเว้ยอย่ามั่วนะเว้ย
อย่าอย่าเกินผมนะรอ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 พี่รอเดี๋ยวผมกลับเดี๋ยววิ่งกลับ
เออเออสวย
รอรอ
กูกูชอบนะเด็กแบบไปกัปตันเนี่ยมันนี่ดิ นี่แหละมันต้องอย่างนี้แหละ
ใจเย็นน้อยนะเพื่อนใจเย็นน้อย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไอตัวด้านหน้าเปิดมีมีให้เปิดมีอยู่คนเองอย่าลืมดิอย่าลืมสิ่งที่คุยกันไว้ดิค่อยๆไม่ต้องไม่ต้องนี้
รอดึงตัวเปิด
รอดึงได้เออ
เขาพลาดเผื่อมันพลาดรอดึงตัวเปิดไว้
นั่นแหละ ไอตัวเปิดมึงไปอยู่ด้านหน้ารอไว้เลย ถ้าเกิดถ้ารู้ว่าถ้ารู้จังหวะ ถ้ารู้ว่าจังหวะทำได้ทำเลยไม่เป็นไรเห็นปะถ้าเพื่อนทำได้ก็เข้าอ่ะแค่นั้นเอง
เลยนะพี่สี่คนแรกอะมา
เอาเลยปะเอาเลยปะ
มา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 
รอเลยรอ
แม่ง
เลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยสี่คนแรกสี่คนแรกไปสี่คนแรกไป ดึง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 
มันเยอะมันเยอะมามากลับมาเอา
เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหกูไปกดวอลนะ
ดึงศพมาอีกหน่อยดึงศพมาหน่อยมีมีแค่ตัวเดียวนะดึงมาอีกดึงมาอีก
กูได้สนับห้า
ดึงไปดึงไปดึงไปเจ้าหวางเลนเจ้าหวางเลนดึงไปพี่เทวกลับหน่อย
ไปไปศพไปไปไป
ไปดึง
ตายตายเยอะตายเยอะ
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
สั่งสั่งเพื่อนกลับเลยพี่สั่งเพื่อนกลับเลย
กลับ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 
เพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
กลับมาหน่อยกลับมาหน่อยกลับมาหน่อยมาได้กลับมาหน่อยอย่าโซนไว้นะโซนไว้โซนไว้โซนไว้อย่าดันไปลึกอย่าดันไปลึกอย่าดันไปลึกใครที่เล่นอยู่อ่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะไอ้ตรง
อย่าเพิ่งดัน
รอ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 เคลียร์ศพก่อนรอรอก่อนรอก่อนโซนไว้โซนไว้ค่อยๆเล่นโซนไว้เลยเล่นโซนไว้เลยเล่นกักศพกักศพกักศพโซนไว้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 กักด้วยโซนไว้แล้วกัก ดึงศพ ดึงศพดึงศพ ดึงศพ
กระจอกกระจอกไอ้เหี้ยเตะเป้าตายดิตาย
ดึงศพสวยสวยมากไอ้น้องไอ้เหี้ย เอาไปดึงศพดิเคลียร์ศพ
ฟังฟังกูนะฟัง
เคลียร์ศพโซนไว้โซนไว้โซนไว้อย่างไงก็ชนะค่อยๆอย่าดันนะอย่าดันอย่าดันลึกอย่าดันลึกเปลี่ยนมีดหน่อยก็ดีนะเปลี่ยนมีดหน่อยก็ดี เปลี่ยนมีดหน่อยก็ดี เปลี่ยนมีดหน่อย
มึงสั่งเบบี้อีกอ่ะ
มันจะรู้มันจะมันจะรู้มันจะ
ไอ้กลับมาได้ป่ะกลับมาได้ป่ะกลับมาได้ป่ะกลับมากลับมาเลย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 กลับมากลับมากลับมามาเล่นหน้าศพ
ฟังกูไม่ไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปแล้วเหมือนเดิม
ไปกลับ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 มาดิใครตีอยู่ข้างกำแพงพี่บอกให้กลับมาน้อง
กลับมาเลยไม่เป็นไร
เออ
เลยพี่ปล่อยเลย
เออ โซนไว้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 พอเลย
เหยียบศพนะรอรอรอ
เออ
รอ
โซนไว้หน้าศพ เอาได้เนี่ยเอาดิเอาดิเอาดิ
โหไว้ก่อนโหไว้ก่อนโห
มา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 เฮ้ยอย่าไปเล่น
ไอ้สัตว์แก๊งกาตายอีกไอ้
ช่วยเพื่อนเลยช่วยเพื่อนเลยก็ได้
เสียงใครวะ
ไอ้เหี้ย
คือแล้วคือแล้วชนะแล้วชนะแล้วดึงมาดึงมา
โง่ไอ้คุยไอ้สัตว์
ให้ดันไปเลยดัน
ไปไปไปช่วยเพื่อนด้วย
ดันไปเล่นแล้วรอเฟสต่อให้ช่วยเพื่อนหน่อยเดี๋ยวช่วยให้
มึงวิ่งไปไหนของมึงอ่ะมึงวิ่งไปไหนของมึงไอ้ไอ้หัวคุยมึงทำอะไรของมึงเนี่ยมึงทำอะไรของมึง
เพื่อนหน่อยตรงบ้าน
เพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อน
เล่นแค่ตรงนี้นะเล่นแค่ตรงนี้
โอ้ไอ้เหี้ยกูโหสไลด์ไม่ออก มันไปชุบเพื่อนละได้แล้วล่ะ
ตรงนี้ชนะแล้วพี่ชนะแล้ว
มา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 ฟอร์มเฮียเหรอมึง
สัตว์เลยมึงไม่สั่งเปลี่ยนมีดอีก
ฟอร์มเฮียเหรอวะฟอร์มเฮียเหรอวะฟอร์มเฮียอะไรวะฟอร์มมึงควายเลยควายเลยไอ้เหี้ยไหนเจ็บไปไหน
ไอ้เหี้ยตัวตลก
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใครวะแม่งตีตีแบบโคตรลั่นอ่ะใครวะ
เงียบเลยเหรอ
ใครวะ ใครวะ
โอ้ยไม่มีเฮียอะไรเลย
ไอ้เมื่อกี้ใครไม้ไม้ในไฟลั่นจัดเลยไว้ตรงหน้าไฟที่มันพูดไม่อยู่แต่เสียงใครวะ เอาให้เหรอน้อง มันเก็บกดเหรอน้อง สวยสวยสวย
แฟงอยู่ไหนพี่
โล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 แฟงแฟงแฟงไหวปะแฟงฮัลโหลแฟงฮัลโหลแฟงแฟงแฟงอยู่ไหนอะ
ตัวมันโนเหี้ยควายตัว
เล่นอย่างกากไอ้เหี้ย ขวยมามากูนึกว่าจะมาแบกไฟเหี้ยมาทำตัวตลกขวย มึงตีใครตายบ้างอย่างไวเหี้ยแฟงไอ้เหี้ยขยะไอ้ขวย
ไอ้เหี้ยตอไอ้เหี้ยตอ
ขยะ ขวย ขยะขยะขยะ
ตอตอมึงโง่ไอ้เหี้ยมีปัญญาเล่นอาวุธต่อให้ต่อเล่นอาวุธไปเหี้ยโง่ไอ้ควายเนี่ยผมเป็นหรือเปล่าระดับห้าขึ้นมาไม่เห็นได้ต่อยถึงสัก
เออ ไอ้สัตว์ไหวป้าไหวป้าไหวป้าเออ เหี้ยถ่วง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 
ใครมาช่วยต่อใครอ่ะก็ไม่
จอกไอ้เหี้ย กูเอาให้กูให้มึงเรียกมาให้หมดอ่ะ
มาฟรีเนี่ยควายนี่กระจอกไอ้สัตว์
ไอ้ควายเหี้ยไปไปพอพอพอไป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  ต้องเซ็ตไหมต้องเซ็ตไหมต้องเซ็ตไหมเซ็ตบอกเซ็ต อ่าไม่เซ็ตก็โอเคเคลียร์จบ
เว้ยกล้าเอาเอาต่อบ้าไอ้น้องเอาต่อ
โอ้ย หลีเลี้ยวเลี้ยว
ไปไปเรียกน้องมึงมาช่วยไอ้สัตว์ไปไปไปเรียกน้องมึงมาช่วย
เดี๋ยวกูทืบน้องมึงให้ด้วย
เออ
ไปไปไปออกดิเหี้ยใครขับวะเอากูนี่หว่าโทษ
ปอมาปอมาทิ้งกลางสะพานเลยสลับบวกห้าไม่ไหววะต้องเอาทิ้งไกลวะ
ไอ้กูแต่ว่ากูขอคนหนึ่งพี่พี่เปาไม่ไม่ไม่เอาเว้ยโอเคปะไม่ไม่เอาพี่เปา เออแต่แต่
จีด่าพี่เปาอยู่
แต่แต่ไม่เอาพี่เปาใครใครก็ได้แต่กูเว้นเว้นไว้ให้คนนึงนะพี่เปาไม่เอานะ
ตอสเอาตาตอสได้ไหม
เออเอาเลยตาตอนเหลืออะไรอ่ะเต็มที่เลย
ก็ด่าด่าเออตาม story
ตั้มผมขอมือเข้าห้องน้ำ
อยู่อย่าอย่าอย่าผิดกฎนะอย่าผิดกฎ
เอาเลย
บ้าหรือเปล่าเฮียแล้วบอกให้เด็กตักก่อนพอเด็กตักเนื้อเหลือมะเขือให้แม่งเวียเด็กบ้าเปล่าเฮีย กลัวหัวเรือ
แกวะ บอส
โอ้ยบ้าใช้กรอบไปสองตัวไอ้เหี้ยใช้กรอบไปสองตัว
เอ็กแล้วเหรอ
พี่ตามหาที่รวม